Down B.
Window 120.
กูยิงอะไรอ่ะ <laughs> กูยิงฮะ กูยิงอะไรก่อน
Round before the switch.
ก่อนจะไปรับชมคอนเทนต์สนุกๆ หนูก็มีคีย์บอร์ดตัวใหม่จาก HyperX มาแนะนำค่ะ HyperX Alloy Rise 75 คีย์บอร์ด gaming แบบ Mechanical 75%สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้รวดเร็ว มีอัตราการตอบสนองได้ไวขั้นสุดถึง 8K เร็วมากๆค่ะ กดปุ๊บติดปั๊บ ยังรองรับการกดปุ่มสูงสุดถึง 80 ล้านครั้ง บันทึกโปรไฟล์ลงบนคีย์บอร์ดได้สูงสุดถึง 10 รายการค่ะ
I hold you close.
อารมณ์ดีมากคุณรัก
Don't you go เอ้ย มีคนอยู่แถวนี้ เอ้ยโอ้โห มีคนโอ๊ย
เฟชิง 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 แล้วกูไป
พยาบาลชัวร์ครับดูได้เลย คือผมมีพลังมองทะลุ มองเข้าไปเนี่ยผมเห็นเลยพยาบาลเหลือง
เดี๋ยวต้องเล่นข้างหน้าเนี่ยต้องระวังหลังก่อนวะเอาชัวร์ก่อน โอ้โห อยา
อาโนกาลาตามาโม ระวังครับ
พุทโธธรรมโมสังโฆ กูพีคเลย แล้วกูไม่เอาแล้ว
โอ้โห แม่งให้เม็ด
มีเสือปัดจระเข้
โอ้ยช่วยด้วยครับ ช่วยด้วยครับ โอ้ย
ต้องให้เอาจริง ถ้ากดเจ็ตนั่นคือแบบเอาจริง ต้องให้โมโหแบบ one tap และ dash
ฮะน้อง น้องกุลาโลกเลย
ถอยไปทุกคนคอยสิแปลงร่างได้เวลาฮีโร่
ไปดิไปดิรออะไรวิ่งวิ่งวิ่งอย่าหยุดอย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดเฮ้ยเอ้ยเดี๋ยวผมใครอะ ไอ้หลังมาโบ ไอ้มันจะตื่นหรือเปล่าเอามาตื่นมาตื่น โอ้โหสเปรย์รอไปเลยว่าแต่พัก
Last player standing. Last player
เพราะว่ามันฟอร์มเซน
ทำไมมันเหมือนเดิมเลยไอ้เหี้ย
One enemy remaining. Spike down mid.
มาดิโมโหเว้ย
มึงลืมถือเมาส์มาป่ะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตอดเยอะอยู่
One enemy remaining.
ตัว
ไป ไป
มั่วจัด
I'm done cheating I go state now โอ้ย good luck ครับ
One enemy remaining.
Wait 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 give me give me give me guys give me give me bro give me bro give me
Flashbang.
No!
อะไรวะ กูปั่นกลางแมปเลยแบบห้าวๆอ่ะ แบบว่าเอาส้นตีนมาเหยียบหน้ากูทีวะ
ชิบหาย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ห้ามร้อง
สวัสดีครับ
มันมากู มันมากู ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยเดินตามกูมาพ่อมึงนะไม่ได้ไม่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  คุณต้องหนีเดี๋ยวนี้ ไอ้เหี้ย
ระวังกัน
โอ้ไม่โดนออกมาพอดีอีก
นั่นแน่ อุ้ยแมงมุมนะน่ะทุกคนมึงก็โดดลงมาดิสัตว์มึงเฟี้ยวมึงก็โดดลงมาดิวะอยากโดนวะ
One minute later.
ขายมุมแม่ก็ดีหมายความว่ายังไง เฮ้ย ไอ้เหี้ยมันทิ้งไงไอ้เหี้ยกูโดนแทงไปแล้วไอ้สัตว์ตกใจเลยเวนไอ้เหี้ยเกือบแล้วมึงเกือบแตก
อุ้ยหมา
เสียงอะไร
หมา
ตายนะตายนะอย่างเงี้ย
เผลอบีบขอโทษครับ
แล้วบีบประตูใส่กูทำไม
เหี้ยใครบีบประตูใส่กูวะ
มีใครตายวะมีใครตายไหมฮัลโหล
พี่กายตาย
I know exactly where you are.
Player standing.
อยากจะต่อยหน้ามึงเหลือเกิน มึงเก่งเกิน เก่งชิบหาย
สุหัสดีครับ
สุหัสครับ มึงแม่งไม่ใช่ไซเฟอร์ไอ้เหี้ย
ฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับตัว HyperX Alloy Life ถ้าหากใครสนใจสินค้าชิ้นไหนของ HyperX ก็กดที่ลิงก์ใต้ description นี้ได้เลยค่ะ บ๊ายบาย